ใช้ได้ครับผม เบสก็ใช้ได้ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาดูขยายนะครับ ขยายเสียง เขาบอกยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก sunbuek นะครับผม นี่ครับ รุ่นนี้นะครับ tav-mp325bt นะครับผมรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นเล็กๆนะครับ รวมส่งนะครับได้มา 993 บาทนะครับผม เราจะมาเปิดดูกันนะครับ ว่าจะตรงปกหรือเปล่านะครับผม มีรีโมทนะครับรีโมทเล็กนะครับผม เครื่องไม่ใหญ่มากนะครับผม นี่นะครับ เครื่องไม่ใหญ่มากนะครับผม นี่นะครับได้มาแล้วนะครับ ลองดู ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ครับลำโพง 8 นิ้วคู่หนึ่งนะครับผม เอา
ฉันหามโทรมา
นี่ครับก็เสียงก็ ใช้ได้ครับผม เบสก็ใช้ได้ครับผม ตัวนี้ก็คือ ปรับไมค์นะครับ volume ไมค์12นะครับ volume ไมค์34นะครับ อันนี้เสียงแหลมของไมค์เสียงเบสนะครับ แล้วก็เสียงเอ็กโคนะครับเสียง อะไรล่ะเขาเรียก เสียง delay อะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็อันนี้ปรับเสียงแหลมนะครับผมปรับเสียงแหลมของเพลงนะครับ ปรับเสียงเบสนะครับอันนี้ balance ซ้ายขวานะครับผม อันนี้เป็น volume เปิดเสียงเร่งเสียงนะครับ อันนี้คือ pre นะครับ pre ปรับเพิ่มนะครับ เราไม่ปรับก็ได้นะครับ เราไม่ปรับก็ได้ก็คือกดตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นบลูทูธเป็นอะไรกดตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดหานะครับ ตรงเมนูตรงนี้นะครับผม ตัวนี้มี FM ด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็เล่นเพลงกลับ ตัวนี้เล่นเพลงเดินหน้านะครับผม เลือกเพลงต่อไปนะครับ อันนี้กดเล่น หรือว่า stop ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราเสียบ USB นะครับ ถ้าเพลงมันหมดก็กดวนนะครับ เล่นเพลงซ้ำได้นะครับผม นี่ครับก็เสียงใช้ได้ครับผม ราคา 993 บาทนะครับ รวมส่งแล้วนะครับผม รวมส่งแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ครับลำโพง 8 นิ้วนะครับ 8 นิ้ว 2 ตู้นะครับผม